สวัสดีครับลุงหยอยมารีวิวฝนตกให้ดูให้ชมกันครับฝนกำลังมาอย่างแรงเลยครับ ตอนนี้มองจาก ครับช่องหน้าต่างของอาคารที่ลุงหยอยอยู่บนชั้นห้าเนี่ยครับ ฝนมาแบบมืดฟ้ามัวดินเลยครับณตอนนี้ที่กรุงเทพมหานครครับ ฝนกำลังมาอย่างหนักเลยครับเป็นพายุ ย่อมๆเลยครับเนี่ยมาดูกัน ครับ ครับ มองจากภาพมุมสูงครับมองไปไม่ถึงไหนเลยครับเนี่ย ครับตกมาอย่างหนัก เห็นแล้วอยากให้ไปตกที่ต่างจังหวัดครับที่ทำไร่ทำนากันเนาะ ครับก็น่าจะดี ครับถ้าตกในกรุงเทพนี่ก็อย่างว่าแหละครับ กรุงเทพไม่ได้ทำนาครับ ฝนตกมากก็ ท่วมสร้าง ครับความเดือดร้อนคนกำลังเลิกงานครับตอนนี้ ครับดูดิ ฝนก็มาลงเอาตอนคนเลิกงานครับอยู่ทั้งวันฝนไม่ตกครับ แต่พอคนเลิกงานแล้วฝนมาอย่างเงี้ยครับไปยังไง ครับรถติดแน่นอนครับดีลุงจ๋อยไม่ได้เดินทางกับเขาครับ ถ่ายจากมุมห้องครับ ฝนมาอย่างหนักจริงๆครับวันนี้ นะครับ บ้านเมือง นะครับ มาให้ดู ชมกันครับ ตอนนี้ฝนกำลังมาครับ ลงเม็ดอย่างใหญ่โตมโหฬารเลยครับเนี่ย ครับข้างนอกถนนแจ้งวัฒนะน่าจะท่วมแล้วครับตอนนี้ ครับก็ดูกันหลายฝั่งหลายมุมครับฝนมาแรงจริงๆครับวันนี้ ครับ ครับฝนเยอะมาก เรียงลง โอ้ครับมอง วัตการนู่นครับ ฝนลงเม็ด นี่ครับ ครับฝนตกทีไรครับก็ทำให้รถติดนะครับเนาะกรุงเทพมหานครครับ เพราะว่าเป็นเมืองที่รถเยอะมากเลยครับกรุงเทพจะสร้างถนนยังไงครับ จะสู้คนไทยซื้อรถไม่ได้ครับมองไปไกลๆครับ จะเห็นรถแทบจะไม่ขยับเลยครับ โอ้ครับ ไปนู่นนะครับ ครับก็ถ่ายให้กัน เห็นด้วยกันครับเพราะว่านานๆทีจะเห็นฝนตกมาให้ชื่นฉ่ำครับ ตรงระเบียงของลุงหยอยเนี่ยแหละครับ ครับฝนตกมาทีไรครับ ก็ได้ความ ชื่นฉ่ำไปทั่วแล้วครับกรุงเทพมหานครครับ ฉ่ำทั้งรถติดฉ่ำทั้งฝน ครับสำหรับที่ไหนยังแล้งอยู่ครับ ก็จะ ภาวนาช่วยให้ฝนกลุ่มนี้แก๊งนี้ครับไปตกที่ แล้งอยู่ครับ ลุงหยอยก็ภาวนาให้ไปตกใส่ต้นไม้ให้ลุงหยอยด้วยเพราะว่าลุงหยอยปลูกไม้ ไว้สี่สาห้าร้อยต้นครับ ตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วครับไม่แน่ใจว่ายังรอดอยู่หรือเปล่าตอนนี้ ครับได้ข่าวว่าฝนตกมานิดหน่อยเองครับ แต่ถ้าฝนกลุ่มนี้ครับไปตกที่นู่นครับต้นไม้ก็คงรอดตายเนาะครับเนาะ เพราะว่าความชุ่มชื้นน่าจะเกิดขึ้นพอ สำหรับ ให้กับต้นไม้ต้นข้าวของเราครับ ขอบคุณครับสวัสดีทุกคนทุกท่าน ที่ติดตามฝนตก